รีวิวอบผิวแทนที่ BKKSUN นะครับ วันนี้จัดโลชั่นแรงๆไปเลยเข้มข้นช็อกโกแลตมาก ลงโลชั่นให้ทั่วตัวนะครับ ใครมาคนเดียวเหนื่อยหน่อยนะ ไม่มีคนช่วยทา ไปอบกันเลย
That my best friend. She a real bad bitch, got her own money. She don't need no nig on the dance floor. She had 2, 3 drinks, now she twerking. She throw it out and come back in.
That's my best friend. She a real bad bitch, drive her own car. She don't need no.
วันนี้มาตอบคำถามนี้นะครับ สีผิวที่ได้เหมือนอาบแดดไหม ก่อนไปรับฟังนะครับ กดหัวใจและกดติดตามเป็นกำลังใจให้เต้ด้วยนะครับ ต้องบอกว่าตู้อบนะครับ เป็นการจำลองแสง UV จากดวงอาทิตย์นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ดีกว่าคือ ตู้อบนะครับ เขาจะทำสีผิวเราให้ได้ครบทั้ง 360 องศา ต่างจากแสงแดดตรงที่ว่าเวลาเราไปอาบแดดเราต้องพลิกตัวบ่อยๆ ใช่ไหมครับ สีได้สม่ำเสมอ แต่ถ้าเป็นในตู้อบเนี่ยเขาก็จะเนรมิตสีผิวเราให้เท่ากันทุก 360 องศาเลยครับ ดังนั้นตอบได้เลยว่าสีผิวที่ได้เนี่ยเหมือนการอาบแดดเลย เพียงแต่ข้อดีคือเราจะได้สี ที่สม่ำเสมอกันทั้งตัวนะครับ 360 องศาเลย โดยไม่ต้องพลิกตัว เพราะว่าเขาจำลองหลอดไฟไว้รอบๆตัวเราแล้ว ถ้าเพื่อนๆมีคำถามเพิ่มเติมนะครับ เม้นทิ้งไว้ได้เลย เดี๋ยวเต้จะมาไล่ตอบให้นะครับ ขอบคุณครับ สำหรับพิกัดร้านนะครับ BTS ทองหล่อทางออกที่ 2 นะครับ เดินมาเรื่อยๆ ซอย 34 นะครับ เลี้ยวซ้ายเข้ามาเจอป้ายเลย มาทางเรือคลองแสนแสบก็ได้นะครับ ลงทองหล่อต่อวินมาประมาณ 40-50 บาทครับ อย่าลืมกดหัวใจให้เต้และกดติดตามเป็นกำลังใจให้เต้ด้วยนะครับ อบ วันนี้มาตอบคำถามนี้นะครับ ราคาเท่าไหร่สำหรับแพ็กเกจการอบผิวนะครับ ก็มีเป็นรายครั้ง รายอาทิตย์ รายเดือน ถ้าเป็นรายเดือนก็จะคุ้มมากเลยนะครับ ติดตามได้ที่ IG แบรนด์นะครับ เขามีโปรบ่อยมากซื้อเก็บไว้ใช้ได้ด้วยนะ นี่มาตอบคำถามนะครับ ทาโลชั่นอบผิวแทนที่หน้าไหมคะ สามารถใช้เศษที่เหลือแตะๆที่ผิวหน้าได้นะครับ ไม่แนะนำให้บีบใหม่โดยตรงนะ ถ้าแนะนำจริงๆควรทากันแดดที่ผิวหน้านะครับ SPF 50 เลย
Don't wanna let you out my head.
Just like the day that I met you, the day I thought.
วันนี้มาตอบคำถามนี้นะครับ ผิวเดิมสว่างมากไหม ก่อนไปรับฟังอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้เต้ด้วยนะครับ จริงๆแล้วเต้เป็นคนไม่ขาวมากนะครับ แต่ว่าไม่ได้เข้มเท่านี้ แต่เต้อาบแดดแล้วก็อบผิว จนทุกคนเข้าใจว่าเต้ผิวแทนแต่กำเนิด วันนี้มาตอบคำถามนี้นะครับ พี่คะมีโลชั่นผิวแทนแนะนำไหมคะ ก่อนจะไปรับฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เต้ด้วยนะคะโลชั่นผิวแทนมีหลายประเภทมากๆเลย อยู่ที่ว่าเราต้องการบำรุงผิวในแนวไหนนะครับถ้าให้แนะนำโลชั่นอบผิวแทนตัวที่ใช้บ่อยๆนะครับก็จะมีตัวนี้เลย Australian Gold มีคิตตี้บาวครับ กลิ่นน้อมหอมมากๆได้สีเข้มเร็วด้วยนะครับ ใช่ตัวที่อยากได้ไหมนะ
ทาอะไรที่ผิวก่อนเข้าตู้อบผิวแทน โลชั่นที่เหมาะที่สุดคือ Tanning Lotion สำหรับ indoor เพราะน้องถูกผลิตขึ้นมาเพื่อเข้าตู้อบ มี bronzer ทำให้ผิวแทน glow สวยขึ้นอยู่กับเราเป็นนานๆเลย และยังช่วยบำรุงผิวหลังอบให้ชุ่มชื้นด้วยนะ นี่เป็นไง Tanning Line มาแล้ว อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้เต้ด้วยนะครับ